โรงเรียนกาสรกสิวิทย์เกิดขึ้นจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประชาชนในพื้นที่ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายที่ดินตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ไร่ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนกาสรกสิวิทย์ขึ้น เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกกระบือให้สามารถไถนาและทำงานด้านการเกษตรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่พื้นบ้านที่เรียบง่ายและการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
สืบเนื่องมาจากที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยครับมีโครงการ โครงการธนาคารโคกระบือ ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งในพื้นที่สระแก้วเนี่ยจะมีกระบือเยอะ นะครับ สมเด็จพระเทพก็เลย มีพระราชดำริรับสั่งให้ ให้สร้างโรงเรียนขึ้นมาครับพระราชดำริก็คือหลักๆก็คือใช้แรงงานจากกระบือครับและอีกอย่างก็คือเป็นการอนุรักษ์ การอนุรักษ์ วิถีชีวิต ในสมัยโบราณวิถีชีวิตพื้นบ้าน อะไรเงี้ยความเรียบง่าย ครับ ก็เราเราทำเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตครับประมาณอย่างเงี้ยครับกระบือที่นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบือทรงเลี้ยงทั้งหมดเลยครับ ครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมกับคณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ เยี่ยมชมโรงเรียนกาสรกสิวิทย์ โอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสีซอด้วงและซออู้ ให้กระบือฟัง
No reaction. But last time they ran away for their life.
นายอุทิศสุขเสวย หนึ่งในเกษตรกรตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ที่เข้ารับการอบรมการใช้แรงจากกระบือ ที่โรงเรียนกาสรกสิวิทย์ ได้เปิดเผยว่าการเข้าอบรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนไทย ในสมัยโบราณ และเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อีกทั้งยังจะสืบสานให้กับรุ่นลูกต่อไป
อย่าลืมไฟเรามีไฟถ้าอย่างเราไถนาด่าเราก็ไถได้ครับ ถ้าเขาเราเขาเลี้ยงอยู่บ้านทุ่งบ้านนาเราก็เลี้ยงสบายใจดี เราไม่ต้องยุ่งยากกับน้ำมันอะไรประหยัดเรื่องค่าพุงน้ำมันรถเสียรถพังว่าไปครับ เอามีแอกมีไถเนาะมีมีไถก็ไถไปครับไถไปเนี่ย
คือยังไงก็สืบสานต่อไหมสืบสานให้คนรุ่นหลังรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ สืบสานสืบสานรุ่นหลังรุ่นลูกหลานไปเดี๋ยวมันจะไม่มีแล้วมันมันจะหมดแล้ว
สำหรับการอบรมการแรงงานจากกระบือ ที่โรงเรียนกาสรกสิวิทย์จะมีขึ้นทุกๆวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือน โดยจะมีกิจกรรมตั้งแต่การเรียนรู้การฝึกกระบือให้เชื่อง และสามารถไถนาได้อย่างชำนาญ มีความรู้ในเรื่องการจัดการเรื่องหญ้าและอาหารเสริม และการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ทั้งนี้กาสรกสิวิทย์เป็นชื่อที่เกิดขึ้นจากคำว่ากาสรซึ่งแปลว่าควายผสมกับกสิวิทย์ที่มีความหมายว่าความรู้สำหรับการกสิกรรม ดังนั้นจึงมีความหมายโดยรวมว่าเป็นโรงเรียนที่เน้นการประสิทธิ์ประสาทวิชาว่าด้วยการเลี้ยงกระบือ อันจะนำไปสู่การฟื้นฟูการทำเกษตรแบบดั้งเดิม นอกจากนี้โรงเรียนกาสรกสิวิทย์ยังมีนิทรรศการแสดงเครื่องมือและอุปกรณ์การทำนา แปลงนา และร้านกาแฟควายคะนอง เพื่อขายกาแฟและผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอีกด้วยทีมข่าวจริง Springnews รายงาน
มาต่อกันที่